ก่อนที่มึงจะไปดูฮวงจุ้ยอ่ะมึงไปเอาวิศวกรน่ะมาดูบ้าน
คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าหลักฮวงจุ้ยคือหลักมูเตลู หลักเวทมนต์ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด ซึ่งหลักฮวงจุ้ยนั้นคือหลักวิทยาศาสตร์ชนิดหนึ่งที่สามารถอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ได้แต่ไม่สามารถพิสูจน์ในทางนามธรรมได้เท่านั้น ช่วงหนึ่งชีวิตของผมมีเป้าหมายจะเก็บเงินซื้อกระเพาะปลาทอด และวิทยุคลื่นสั้น แต่ผมเอารูปเคารพเจ้าแม่กวนอิมและกระปุกออมสินไปไว้ร่วมกับโกศผู้วายชน ซึ่งช่วงนั้นผมเก็บเงินไม่เคยอยู่มือ และมักจะป่วยกระเสาะกระแสะเสียตังค่าอยู่ค่ายาตลอด แต่พอผมย้ายรูปเคารพเจ้าแม่กวนอิมและกระปุกออมสินมาไว้ที่ห้องนั่งเล่น ปรากฏว่าผมก็เก็บเงินอยู่มือ เงินก็ไม่รั่วไหล ความจริงต้องพิสูจน์และ